กลอเซโล ทะเลหมอกสองแผ่นดิน จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวน่าท่องเที่ยวอย่างมาก ทะเลหมอกเต็มไปหมดเลย มองลงไปนี่ยังกับทะเลจริงๆเลย แต่ก็คือหมอก วันนี้ก็ดั้นด้น ขึ้นมาเที่ยวบนดอย มาชมทะเลหมอกบ้านบุญเลอ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เมื่อเปลี่ยนรถกันที่ อำเภอแม่เสรียงแล้วเราก็ออกเดินทางกัน เพื่อที่จะไปกอเซโล เห็นชุดคลุมพลาสติกตรงนี้ ก็บอกว่าตรงทางเดินที่เราจะเดินขึ้นไปกอเซโลเนี่ยมันจะมีฝุ่นเพราะเป็นทางที่ไม่ใช่ลูกรังเลยนะเป็นฝุ่นถนนฝุ่นเลยดินแดงๆฉะนั้นตรงเสื้อผ้านี่จะมีโอกาสที่ คลุกฝุ่นเลยอ่ะหัวแดงเถือกเลยบอกว่าอย่างนั้นเราก็ต้อง เตรียมตัวใส่แบบเหมือนกับเสื้อกันฝน ที่จะขึ้น เพราะว่าไม่งั้นเสื้อผ้าคงดูไม่ได้เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกันว่าถึงเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราก็เป็นทางปูนที่ขับมาเรื่อยๆอยู่นะคนขับรถก็ขับไปเรานั่งกันอยู่ท้ายรถเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าจะเจอสภาพแบบไหนบ้างในทางเดิน ในช่วงระหว่างเดินทางก็ลุ้นกัน รถชะลอแล้ว เอาแล้ว ทางดินแล้วครับ นี่ขนาดเห็นของอยู่สัมภาระอยู่บนหลังคารถนี่ยังเป็นถุงดำนะเพื่อ กันฝุ่น เห็นไหมครับข้างหน้าฝุ่นคลุ้งเลย มีรถวิ่งไปก่อนหน้าเราสักไม่เท่าไหร่เองเนี่ยฝุ่นคลุ้งเลยคนอยู่ข้างหลังก็เรียบร้อยเลยแล้วครับตอนนี้ หัวแดงเลยไม่ต้องย้อมเลยครับ ถ้าไม่ใส่เสื้อกันฝนประเภทแบบบางๆคลุมเอาไว้นี่ก็ เสร็จเลยละ เดินทางกันต่อไปเรื่อยๆแล้วครับ ว่าเราจะเจออะไรกันบ้าง หรือจะได้เที่ยวที่ไหนกันข้างทางก่อนที่จะขึ้นไปสู่กรอเซโล ดูดิฮะ ถ้าฝนตกลงคงจะเละหน้าดูเลยถนนเนี่ย ตอนนี้ก็ดูเนี่ยมีแต่ฝุ่นทั้งนั้นเลย ทางด้านขวามือนี่ที่เห็นโล่งๆตรงนั้นคือแม่น้ำสารวิน ที่เป็นกั้นพรมแดนระหว่างไทยกับพม่า มองลอดเป็นบางครั้งจะเห็นแวบๆอยู่ นะ เรา ตอนนี้ถ้าพูดง่ายๆก็คือ นั่งรถเลียบแม่น้ำสารวิน พรมแดนระหว่างไทยลาวเห็นไหมฮะตรงโน้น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 แม่น้ำสารวิน นะครับ ชมฝุ่นข้างทางไปก่อนก็แล้วกันฝุ่นคลุ้งเลย ตอนนี้ก็มาแล้วอ้าว เรามาถึงที่จอดพักลงก่อน เพื่อที่จะถ่ายรูป กันตรงนี้ตรงแม่น้ำสารวินตรงนี้มันเป็นป้อมของตชด.อยู่ มองลงไปไหมเห็นลำน้ำ นู้นฝั่งที่เห็นเขาอยู่ตรงโน้นคือฝั่งของพม่านะครับ แม่น้ำสารวิน นะ ฝั่งไทยไม่มีเรือนะครับแต่ฝั่งทางโน้นจะมีเห็นมีเรือ จอดอยู่ เทียบท่าอยู่ฝั่งของทางพม่า ก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งทั้งสองฝั่งมีความแตกต่าง ตรงนี้มีนักฝั่งไทยนี่มีนักท่องเที่ยวฝั่งโน้นไม่เห็น แม่น้ำสารวิน แหล่งกำเนิดเกิดที่เดียวกันจากแม่น้ำโขงมาจุดเดียวกันนะฮะแล้วก็ไหลลงมา เรื่อยๆนะกั้นพรมแดนระหว่างไทยกับพม่า แม่น้ำสารวินก็จะไปไหลบรรจบกันอีกทีกับแม่น้ำเมย อยู่ในแม่ฮ่องสอนเหมือนกัน หลังจากนั้นแม่น้ำสารวินก็จะไหลวกเข้าสู่ในประเทศพม่า แล้วไหลออกไปสู่ทางด้าน อ่าวมอตมะ นะสู่มหาสมุทรอินเดีย ดูในขณะนี้เวลานี้ของแม่น้ำสารวินไม่ได้ใสนะฮะ ค่อนข้างจะขุ่นอยู่ที่มองด้วยตรงนี้แต่ว่าถ้าลงไปใกล้ๆก็ ไม่รู้ว่าจะใสหรือเปล่า แต่ก็ไม่กล้าลงไป เพราะว่าก็กลัว ลูกปืนเหมือนกัน สาดขึ้นมาแล้วเขาก็ ไม่ไหวเลย ตรงจุดนี้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกัน นะฮะ เขาเรียกว่าจุดอะไรล่ะจุดเช็คอินเหรอ นะ ถ่ายกันเป็นที่ระลึกสำหรับการที่มาถึงของ จุดชมวิวของสารวิน ถ่ายรูปกันเรียบร้อยแล้วก็มุ่งหน้าต่อสู่กลอเซโล คงจะถึงเย็นๆหน่อยนึง วันนี้นะ ตรงนั้นจุดนี้คือจุดที่จะชมวิวกันพรุ่งนี้เช้านะตอนนี้เรามาถึงกันตอนเย็นเนี่ยท้องฟ้าของ กอเซโลนะมุมนี้นี่สวยงาม แสงพระอาทิตย์ใกล้จะตกนี่เป็นแสงสี ดั่งทองเลยแดงสวยงามมากเลยนะในบรรยากาศยามเย็นตอนนี้ ที่เห็นหลังคานี่คือจุดที่เราจะ มาดูทะเลหมอกกันพรุ่งนี้เช้า ตรงนี้ก็ศาลานั่งพักกัน ชมทิวทัศน์อันสวยงามของกลอเซโล ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดนะฮะพรุ่งนี้เราก็จะเห็นกันว่าแต่ละจุดมีความ ต่างอย่างไรบ้าง มาท้องฟ้าสวยงามนะ เป็นบรรยากาศอีกหนึ่งบรรยากาศ แล้วเราดูว่าเปรียบเทียบกันว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะเห็นอะไรที่มันแตกต่างกันไหมในจุดจุดเดิม ในที่เดียวกัน ต่างกันเพียงเวลาเท่านั้นเองนะทั้งๆที่เป็นสถานที่เดียวกัน โอ้เต็นท์ลิบๆอยู่ตรงโน้นเนี่ย ก็คืนนี้เราจะนอนในเต็นท์กัน อยู่ตรงโน้น เต็นท์ที่เราจะพักกัน เขาบอกว่าจุดตรงที่บ้านบุญเลอตรงนี้เนี่ยเป็นจุดชมวิวที่ดูแล้วกว้างที่สุดนะที่เห็น ทะเลหมอกยามเช้าเนี่ยเป็นจุดที่กว้างมากเลยกว้างกว่าหลายๆที่เลย นะนี่คือจาก คนที่อาศัยอยู่ที่นี่ของ เจ้าของสถานที่ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนั้นนะแต่พรุ่งเราก็ยังไม่รู้หรอกว่าจะเป็นยังไง พรุ่งนี้เช้าเราจะเห็นแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง นะ ถ้า พระอาทิตย์เนี่ยท้องฟ้าเนี่ยสวยงามจริงๆนะเวลานี้เนี่ย สวยงามจริงๆ สวยงามมาก ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็ มาดูทะเลหมอกกันเลยนะวันนี้ นะทำไมถึงเรียกว่า ทะเลหมอกสองแผ่นดินเพราะว่าที่อยู่ตรงจุดนี้เนี่ยมันคือเป็นช่วงกั้น ระหว่างไทยกับพม่า นะตรงด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำสารวินที่เราผ่านมาเมื่อช่วงตอนกลางวันนะ เพราะว่าในระหว่างความร้อนความเย็น พบกันในป่าเนี่ย มันก็จะเกิดเมฆหมอกเกิดขึ้น นะ มันก็เลยกลายเป็นว่า เพราะว่าตรงข้างล่างตรงนั้นเนี่ยมันเป็นหุบเขาลงไปมันเลยกลายเป็นทะเลหมอก ถ้าเป็นช่วงกลางวันที่มองลงไปตรงนู้นจะเห็นเขียวๆเลยเป็นยอดไม้เป็นป่าไม้นะ เนี่ยในมุมเดียวกันกับเมื่อตอนวานนี้ ที่ดูแล้วก็ มันก็มีความแตกต่างทันทีเลยในยามเช้าๆเนี่ย
ถ่ายวิดีโอ ตอนนี้ผมซื้ออยู่เกือบ16,000
พอสายออกมาหน่อย พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วก็จะเป็น อีก ทัศนียภาพอีกแบบหนึ่งก็มีความสวยงามอีกแบบหนึ่งที่แตกต่างกัน ซึ่ง สถานที่เดียวกันต่างกันเพียงเวลาเนี่ยมันก็มีความงามที่แตกต่างกันแล้ว เห็นภูเขาอยู่ไกลๆตรงนู้นเนี่ยก็คือฝั่งพม่าแล้วนะ ฝั่งพม่า ที่เราเห็นอยู่ตรงนู้นน่ะ แดงๆตรงนั้นก็คือม่อนกรอเซโล ม่อนในภาษา เหนือหรือภาษากะเหรี่ยงก็ไม่รู้แปลว่าดอยมั้ง ไม่แน่ใจ นะ เราก็จะเห็น ทะเลหมอกนะมันมีความงามมากเลย นักท่องเที่ยวที่มาจากทางเหนือของประเทศไทยอีกทางเชียงใหม่เชียงรายตรงโน้นมาเจอกันนี่เขาก็บอกว่าที่นี่เนี่ย มีเยอะกว่าที่บ้านเขาเองอีก นะทะเลหมอกที่บ้านเขาก็ไม่ได้สวยขนาดนี้ไม่ใช่ว่าไม่สวยไม่ใหญ่ไม่กว้างแบบนี้แต่ที่นี่เนี่ยมันกว้างจริงๆมันขึ้นชื่อเลยมากๆเลยล่ะสำหรับกรอเซโล เหมาะสมแล้วล่ะที่บอกว่า ทะเลหมอกสองแผ่นดิน นะครับ ตรงนี้เราอยู่ที่มองอีกใน จุดชมวิวอีกหนึ่งจุดเราก็จะเห็นความสวยงาม ในรูปแบบที่ต่างกันไป ถ้าท่านยังไม่ได้มาเที่ยวก็เชิญนะ ที่กรอเซโลมีความสวยงาม
นั่นเหรอรออยู่เหรอผมนึกว่าเขาไปแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากที่รับชมด้วยดีตลอดมาขอบคุณครับ